Dragonic Overlord the Great
สวัสดีครับผมก็กลับมาในช่วงคอนเทนต์ PlayCard อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม เราก็มาอยู่ในช่วง Deck Profile เนาะวันนี้เราก็มาอยู่กับ clan Kagero นั่นเองครับผม ก็จะเป็นสายของ Dragonic Overlord the Great นะครับ ซึ่ง deck นี้จะมี mechanic ในการที่ Vanguard สามารถโจมตีได้ถึง 2 ครั้งนั่นเอง ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปดู List Deck กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคก็หลังจากเห็น list deck ไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเรามา ทำความเข้าใจกับเกรดต่างๆกันนะครับ ว่าทำไมถึงใส่ โอเคก็มาดูกันที่ตัวแรกนะฮะ เป็นDragonic Overlord ร่างแรกนะ ก็มี skill ง่ายๆครับผม Soul Blast 1 ช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้ ตัวนี้จะได้รับพาว 10,000 นะครับผม แล้วก็ช่อง Vanguard auto once per turn เมื่อโจมตี hit อะไรก็ได้ hit rear guard หรือ hit Vanguard ก็ได้ counter blast 1ทิ้งมือ 2 และมันจะ stand ขึ้นมาครับผม แล้วก็ได้-1เหตุผลที่ใส่เจ้านี่ก็คือ ตัวเจ้าเนี่ยสามารถเล่นได้เลย โดยไม่ต้องมีเกรด3ใน soul เหมือนตัวเกรด3อื่นๆใน deck นี้นะครับผมก็เลยต้องใส่เจ้านี่ไว้มาเพื่อมาเป็น ride แรก ที่ โอเคหน่อย เดี๋ยวพอ ช่วงอธิบาย combo เราจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับผมก็จะเป็นเจ้านี่3ใบ ใบต่อมาก็จะเป็นพระเอกของงานนี้นะฮะ Dragonic Overlord the Great 4ใบนะฮะ ไอ สุดเท่ไปเลย ก็ ตัวนี้ก็จะมี skill ครับผมก็คือ เมื่อมันลงสนาม ในช่อง Vanguard เนาะสามารถชุบ Dragonic Neo Flame จาก drop zone ได้ 1 ใบลงช่อง rear guard นะครับ แล้วก็ skill ข้างล่างก็จะเป็น เมื่อ unit นี้โจมตี และถ้าใน soul คุณมีเกรด3เห็นไหมถ้าเนี่ยเรามา ride แรกปุ๊บเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากชุบ Neo Flame นะครับผมก็ต่อนะครับก็สามารถ counter blast 1ทิ้งมือ 2 ใบ stand ตัวมันและก็ stand Neo Flame นั่นเองใส่4ใบนะครับ ใบสุดท้ายเป็นเจ้านี่เลย Dragonic Waterfall นะครับผมมี skill ก็คือเมื่อมันลงสนาม สามารถ retire rear guard เกรด2สูงกว่าของแข่งได้ในช่อง Vanguard เท่านั้นนะ แล้วก็ skill ข้างล่างก็จะเป็นเมื่อมันโจมตี Soul Blast การ์ดเกรด3นะครับผมได้รับพลัง 10,000 และ critical เพิ่ม 1 แล้วก็ คู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ลงช่อง guardian ได้นะครับผมก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีเกรด3ใน soul นะครับผมเกรด3ก็จะมีประมาณนี้ทั้งหมด 8 ใบนั่นเอง มากันที่เกรด2นะครับผมก็จะมี Dragon Berserk Dragon นะฮะ3ใบ Berserk Dragon นะฮะ มี skill ที่ช่อง Vanguard เป็น skill ที่ดีมากเลยนะครับผมถือว่าเก่งมาก ก็คือ counter blast 1 soul blast 1สามารถ retire rear guard คู่แข่ง 1 ใบ แล้วก็ถ้ามันอยู่ในช่อง van เนี่ย เราจะสามารถได้จั่วการ์ดอีก 1 ใบ นั่นเอง ส่วน skill ด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ฝั่งตรงข้าม rear น้อยกว่าเรา ตัวนี้ก็จะพาวเพิ่มอีก 3,000 นะครับ ในช่อง rear guard เท่านั้นนะ โอเค 3 ใบ คู่เป็นอีกตัวหนึ่งในการเดินเกมของเรานะครับผม ก็คือเจ้านี่เลย Dragonic New Flame ใส่มาทั้งหมด 4 ใบ อึ๊บ นี่ 4 ใบ นะ ตัวนี้ก็จะมี skill ก็คือเมื่อ Dragonic Overlord โจมตีนะครับ เอ้ย Dragonic Overlord the Great โจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง van ที่ช่อง Vanguard หรือช่อง rear guard สามารถโยนพลังให้เจ้า Dragonic Overlord the Great เนี่ย 5,000 แล้วก็สามารถ counter blast 2นะครับ เพิ่มคีให้ได้อีก1คีจนจบ Battle Phase นั้นๆนะครับ ก็คือถ้าตีไปแล้ว ใช่ไหม5บวก5,000 ถ้า counter blast 2บวก1คีให้ตัว The Great ใช่ไหมครับ ถ้ามันจบ ถ้ามันสมมติว่า The Great stand ขึ้นมาใหม่อะพลังมันก็จะหาย critical ก็จะหายนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราอธิบายตอน combo อีกทีนึงนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวนี้ครับผม Full Buster Armor นะครับผม หรือ Dragon Full Buster Armor Buster นั่นเองพูดผิด ก็ชื่อมันจะเรียกยากนิดนึงนะ ชื่อยาวๆ ก็มี skill นะครับผม ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard เลย จะได้ power เพิ่ม 3,000 แล้วก็ช่องอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อมันลงสนามอะสอด soul blast 2เปิด 7ยิง rear guard 1ใบ เปิด 7 หา Overlord นะครับ ใส่มา 4 ใบเพื่อมาหาเกรด3นั่นเอง โอเค ก็หมดแล้วเกรด2จะมีเท่านี้เลย แล้วก็มาที่เกรด1นะฮะ ตัวนี้Lizard Soldier ลาโอเปีย มี skill ง่ายๆครับ เห็น rear ตก drop บวก 5,000 ก็คือไม่ว่าจะตก drop ในการโจมตี rear guard แล้วคู่ต่อสู้ไม่ป้องกันแล้วให้มันถูก retire ไปการถือว่าเป็นการตก drop นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะบวก 5,000 ใส่มา 2 ใบเพื่อเอาไว้ตีกดดันตอน คือถ้าแบบมาถ้าเราแบบได้ใช้จริงๆอ่ะมันใช้ง่ายนะ แล้วพลัง boost มันค่อนข้างจะแรง ก็เลยใส่ไว้2ใบ ใครจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ถนัด ถ้าไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ แล้วก็ Dragonic Gaius Dragonic Gaius เนี่ยมี skill ก็คือเมื่อมัน boost เกรด3หรือสูงกว่า counter blast 1เอามันเข้า soul unit นั้นได้ critical เพิ่ม 1 ใช้ได้ช่อง van ช่อง rear นะครับ แต่ rear คุณต้องเป็นเกรด3นะ ตัวนี้เอาไว้มาเพิ่ม soul แล้วก็ใช้เพิ่มขีดกดดันคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับCalamity Wyvern นะครับ ตัวนี้เอามาเล่นเพิ่มพลังให้กับ Vanguard ของเรานะครับ ผมก็คือ soul blast 3 soul blast 1 retire ตัวมัน แล้วก็ Vanguard ของคุณได้รับ power เพิ่ม 15,000 นะครับ นะตัวต่อมาก็เป็นเปลวเพลิงแห่งความหวังเอลโมนะฮะ ตัวนี้มี skill ก็2 skill นะครับ skill continue ก็คือเมื่อมัน ในการต่อสู้ที่มัน boost ให้เนี่ย ตัวมันบวก 3,000 ก็จะเป็น boost 11 แล้วก็เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ก็ retire ตัวนี้เอง แล้วก็ จั่วหนึ่งหงาย dam หนึ่งแค่นี้ง่ายๆ ตัวสามัญคาเงโร่ทุกสายต้องมี และได้ใช้ยาวๆ แน่นอน แนะนำถ้าใครอยากเล่นคาเงโร่หามาเก็บไว้เลยชาเบลดราโกนิลนะครับ ตัวนี้มี skill ที่ช่อง Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี จั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าตีฮิตนะ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ก็ retire ตัวนี้เอง และก็จั่วหนึ่งใบเหมือนกัน ก็หมดแล้วเกรดหนึ่งมาที่เกรดศูนย์ หรือ trigger เราจะใส่เป็น draw trigger เป็น draw PG 4ใบ แล้วก็ draw ธรรมดาอีก 2 ใบเป็น draw 6 นะครับ เห็นชึบ draw 6 ใบ heal 4 ใบ critical 6 ใบ ประมาณนี้ เหตุผลที่ใส่แบบนี้เพราะว่าคาเงโร่เป็น clan ที่ ขาดมือนะฮะ ก็ต้องใช้ draw trigger มันช่วยได้เยอะมาก เวลาตก dam แล้ว ฝั่งตรงข้ามเป็น deck แห่มันช่วยได้เยอะมากจริงๆคาเงโร่มันเป็น deck ที่ค่อนข้างมือน้อย ก็ตัวเริ่มก็เป็น วิสาโซเจอร์อันดูมีตัวเดียวนะตอนนี้ นะครับฟอร์สก็จริงๆ ใส่เป็น force 2ด้วยก็ดีครับ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อมา ก็จะเป็น force 1ไปก่อน มี 8 ใบใส่เข้าเกรด3ขาดเหลือ ห้ามขาดดีที่สุดใส่มากกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่คุณถนัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู combo ของมันกันดีกว่า โอเคก็มาถึงช่วงสอน combo หรือสอนวิธีการเล่นของ deck นี้แล้วนะครับผมก็จริงๆ วิธีการเล่นของ deck นี้มันไม่ได้มีอะไร ที่ยากนะครับผม combo ก็ไม่ได้มีเยอะ มันก็จะเป็นการเล่นที่ค่อนข้างจะ basic basic นะครับพูดตรงๆเลย ส่วนในเรื่องของมือก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับการ์ดไฟ Vanguard ทุกครั้งที่เราได้ ride การ์ดที่เกรดสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ความสามารถของตัว Vanguard เราเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามเกรดนะครับผม ก็คือดังนั้นในมือเราก็ควรจะมีเกรดได้ครบ 1 2 3 นะครับผมโอเค เรามาดูมือที่ควรจะเป็นของคาเงโร่หรือจริงๆต้องบอกว่าไอ้มือที่ผมจัดมาให้ดูเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแบบนี้ 100%หรอกอาจจะมี บ้างไม่มีบ้างเป็นเรื่องปกติของดวงเนาะแต่มือที่ประมาณนี้มันจะเล่นได้ทุกสถานการณ์ก็คือมือประมาณนี้ครับ ก็คือมีครบอย่างนี้เลย จะอธิบายให้ในตอนการเล่นนะครับ ว่าทำไมถึงต้องมีประมาณนี้เนาะโอเค ใน turn แรกใน turn ที่เราสมมติว่าเราได้เริ่มก่อนนะครับ ถ้าเราได้เริ่มก่อนเราจะ ride เกรดหนึ่งเป็นใครก็ได้นะ จะเป็นคนนี้จะเป็นชาเบล หรือจะเป็นเอลโมหรือจะเป็นใครก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ fix เลยใน turn ที่เราเริ่มก่อนเนาะ ส่วนใน turn ที่เราได้เริ่มหลัง คนที่มีภาษีดีที่สุดคือชาเบลนะครับผม ride เป็นชาเบลนะครับ ถ้าได้เราได้เริ่มหลัง เฉพาะชาเบลเนี่ยจะมี skill ที่ช่อง Vanguard เมื่อมันโจมตีฮิตเราจะได้จั่ว1ใบนั่นเอง ซึ่งใน turn แรกๆ ฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่ค่อยการ์ดกันครับ ดังนั้นแทบจะการันตีเลยได้ว่าเราได้จั่ว1ใบแน่ๆ การที่ได้จั่วเท่ากับเรามีการ์ดเพิ่มในมือ1ใบ และได้มีก็คือมีการ์ดเอาไว้ป้องกันนั่นเองครับผม แล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้ฮิตล่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ให้ฮิตก็เป็นข้อดีต่อเราเหมือนกันนะครับ ในกรณีนี้ เพราะว่าอะไรเอ่ยเขาเสียการ์ดในมือ1ใบ เขาไม่มี damage ในการเล่น ดังนั้นเขาอาจจะบุกเราไม่ได้เร็วเท่าที่ควรนะครับ จะประมาณนี้ โอเค งั้นผมเสนอใน อันนี้สมมติว่าเป็นการที่ผมได้เริ่มก่อนเนาะ เริ่มก่อนปุ๊บ อ้าว โอเค เราก็ได้จั่วจากเทคของตัวเริ่มนะครับ ปุ๊บ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราสมมติว่าเราโดน dam หนึ่ง dam เนาะ เข้า turn เรามาเราก็จั่ว สมมุติว่าในมือเราอ่ะ มันไม่มีโอเวอร์ลอดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือไม่มี The Great นั่นเอง สมมตินะ อันนี้คือสมมติเนี่ยสมมติว่าไม่มี The Great อย่างเงี้ย เรามีการ์ดมันจะมีประมาณนี้แหละประมาณ6ใบ ถ้าเราไม่ได้การ์ดหรืออะไรลงไปเนาะ เราก็ต้อง ride เป็นคนนี้ครับผมจะแนะนำให้ ride เป็นคนนี้นะ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะหาโอเวอร์ลอร์ด the Great มาเตรียมไว้ใน turn หลังจาก turn ที่เรา ride เป็นโอเวอร์ลอร์ดร่างธรรมดาครับผม เพื่อให้เราจะได้บุกต่อได้โดยไม่ติดขัด เพราะว่าตัวโอเวอร์ลอร์ดร่างแรกอ่ะมันได้เปรียบตอน ride ที่เรา มันจะได้เปรียบแค่เฉพาะตอนที่เรา ride แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด2หรือใน turn ที่ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3เหมือนกัน มันก็จะได้เปรียบแค่ turn เดียว เพราะมันขู่เขาได้แค่ครั้งเดียว เพราะพอ turn ถัดมาส่วนใหญ่เขาก็กาดกันนะครับ มันไม่ได้มีพลังบุกขนาดนั้น ดังนั้นเราต้องเตรียมไว้นะฮะ ก็คือ ride ปุ๊บ ก็ใส่ skill เลยครับ soul blast 2 retire rear guard คู่แข่ง1ใบ แล้วก็เปิด7ปึ๊บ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 อันนี้2 4 6 7ในกรณีที่มันมีอย่างเงี้ย เราก็รีบ The Great อยู่แล้วถูกไหมครับสมมติผมหยิบ The Great นะ ที่เหลือก็สับกองไป โอเค แล้วมาถึง อีกกรณีหนึ่งก็คือเราไม่มีโอเวอร์ลอดร่างแรก แต่เรามี The Great ถ้าเราเปิดเจอโอเวอร์ลอดร่างแรก เราก็หยิบโอเวอร์ลอดร่างแรกครับ ง่ายๆ อย่างนี้เนาะ แล้วถ้าเรามีทั้งคู่เลยล่ะ ในมือรีแป๊บ สมมติว่าเรามีทั้งคู่เลย อาจจะไม่มีคารามิตี้ ถ้าเรามีอย่างเงี้ยทั้งคู่เลย เราทำยังไง เราก็ ride เป็น Berserk Dragon ครับ ทำไมถึงไม่ ride เป็นตัวนี้ล่ะ มันไม่จำเป็น มันก็คือเราไม่จำเป็นที่ต้องหาเกรด3ขึ้นมาเพิ่มในมืออีก1ใบ ก็เพราะว่าตัวเกรด3มันไม่มี shield นะครับ มันเลยไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนั้น มีมากเกินไปมันก็เกินความจำเป็น ride เป็น Berserk ดีกว่า เราได้จั่ว1ใบ แต่ถ้าจั่วได้เกรด3ก็ช่างมัน ถ้าไม่ใช่เราก็ได้เท่ากับได้ shield หรือได้ตัวเล่นนั่นเองนะครับ โอเค ก็คือ counter blast 1 soul blast 1 retire เปรี้ยงจั่ว1 เนี่ยแค่นี้ผมจุดได้3อย่างเงี้ย ก็ช่างมันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เราก็จะปล่อยมันโดนตีเราจะไม่การ์ดเพราะว่าเราไม่มีมือให้การ์ด ในกรณีนี้เราอาจจะใช้ Neo Flame การ์ดไปก็ได้ นะครับ จริงๆ turn ที่เรา ride เป็นเกรด2เราอาจจะ Neo Flame มาตีก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวพอ ride เป็นดีเกตมันชุบได้อยู่แล้วอ่ะ ขออนุญาตข้ามไปตอนที่เรา ride เป็นเกรด3เลย ride เป็น Dragonic Overlord นะครับ ที่ ride เป็น Dragonic Overlord เพราะอะไร ถ้า ride เป็น Dragonic Overlord ตัวที่เป็น The Great เนี่ย มันจะไม่มี skill เลยเลย นอกจากชุบ Neo Flame ซึ่งใน drop เราก็ไม่มี Neo Flame เหมือนกัน เพราะว่า turn เมื่อกี้เราไม่ได้ใช้ Neo Flame ลงมาตีหรือเอาลงมาการ์ดเนาะ ดังนั้น ride เป็นตัวนี้จะมีภาษีดีที่สุดในการบุกต้นเกม ในกรณีที่คู่ต่อสู้เป็นเกรด2ตัวนี้ก็จะมีพลังบุกมาก แต่ถ้าในกรณีที่คู่ต่อสู้เป็นเกรด3มันก็ไม่ได้น่าเกลียดถูกไหมครับ อย่างนั้นมันก็มี skill เนาะ และพอทีนี้เราก็ให้ force ที่ van เลย ให้ give force ที่ van เลย เพื่อเราจะได้บุก ทีนี้ปุ๊บเราอาจจะเอา Neo Flame ลงมาตีก็ได้ถ้าเขาเป็นเกรด2เนาะสะท้อนแสงเอาไว้ฝั่งนี้นะครับโอ้ก็สะท้อนแสงอยู่ดีเป็นว่าตัวนี้เป็น Neo Flame เนาะ ขอโทษด้วยที่แสงมันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้เราอาจจะเอา Neo Flame ตี rear guard ไปอย่าเพิ่งลืม skill Overlord ก่อนครับ soul blast 1 Vanguard บวก 10,000 เพื่อกดดันเขาไม่ให้เขาไม่อยากกะนั่นเองนะฮะก็ตี rear guard สมมติตี rear guard ไปอันนี้ตี van ปุ๊บ 33,000 Vanguard นะครับถ้าฮิตเราจะได้ลุกซึ่งส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้เราฮิตหรอกแต่สมมติถ้าเราฮิตมันก็จะทำให้เราได้เปรียบขึ้นมาในระดับหนึ่งนะ แต่ถามว่าแล้วเราจะลุกดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับการได้เช็คครับสมมติว่าคุณได้คี แต่ถ้ามันไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างกรณีเนี้ยคือบอร์ดถ้าไม่ได้อย่างเงี้ยก็คือไม่ควรลุกแต่ถ้าแบบมือเขาน้อยก็อาจจะลุกเพื่อเพิ่มเพื่อกดดันมือเขาอีก แต่จริงๆถ้าเกิดได้คีอ่ะมันจะดีกว่า ถ้าได้คีอย่างเงี้ย พอเราลุกขึ้นมา Vanguard เราจะแบกคีใช่ไหมครับเพราะแล้วเขาปล่อยใช่ไหม สมมติว่าถ้าเขาปล่อยเขาก็จะมีประมาณ3หรือ2 dam ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเขาปล่อยแล้วเราลุกขึ้นมาเนี่ยเราจะตีบวก10,000แล้วตีอีก2คี คิดสภาพว่าถ้าเขามือน้อยแล้วเขาปล่อยเขาอาจจะไหลเป็น4หรือ5 dam นะครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายมากใน turn ถัดไปเพราะเราก็จะของเขาจะปล่อย damage ไม่ได้อีกแล้วถ้าปล่อยไปถึง6เขาก็แพ้นั่นเอง ถ้าไปได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ skill เลยครับ blast 1ลุก แล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งทิ้ง2ใบนะฮะก็ทิ้งโออะไรที่มันไม่มี shield ไปนั่นแหละทิ้งแม่งไป2ตัวเลย แล้วก็ stand มันขึ้นมา ปราบ แล้วเราก็ตีอีกที2คินะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย turn เนี้ยเราก็แบบเขาก็แบบ dam แทบจะ ถ้าเขาไม่มีมือกัดแล้วเขาปล่อยเนี่ย dam เขาก็จะ อยู่ประมาณ4หรือ5 dam แต่ถ้าเขากาดเขาก็จะอยู่ประมาณ3 dam เนาะ เราก็จะมี2 dam นะครับเราอาจจะปล่อยก็ได้ปล่อย Vanguard 1 dam ไม่มีอะไรเขาขอ10,000ขอ 5,000 ก็อาจจะ intercept 20,000อะทุกขอ20,000ก็ intercept guard ไปก็อะไรก็ว่ากันไป พอ turn ถัดมาเข้า turn เรานะครับ อาจจะปล่อยอีก dam นึงก็ได้เผื่อฝั่งตรงข้ามเป็น clan บุกแรงอะไรเราก็จะมี4 dam ถูกไหม Stand and Draw ของเรานะฮะ เราก็จะ ride เป็น Dragonic Overlord the Great พระเอกของเรา skill ของ The Great ก็ทำงานเช่นเดียวกัน แต่เราจะวาง Force ก่อนนะในตรงกรณีนี้ วาง Force ข้างเลยครับรอบนี้ เพราะอะไรถึงวาง Force ข้าง เพราะเราก็จะชุบ Neo Flame ลงมาลงที่ rear guard ไงปึ๊บเพราะว่า Neo Flame มันจะลุกได้ตาม The Great เพราะ The Great จะมี skill ในการลุก Neo Flame และก็ลุกตัวเองนะครับ ก็เลยต้องวาง Force ไว้ มันจะได้ลุกมาแล้วตีเข้าเราอาจจะ boost ด้วยเอลโมซะหน่อย เอลโมจะวางหลังใครก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะ อันนี้ผมจะวางหลัง Neo วางหลังไว้หลัง Neo Flame แล้วกัน เราอาจจะเอา20,000ตี rear ก็ได้ครับ ถ้าเขามีแค่3 dam อาจจะตี rear เพื่อเอา text หงาย dam เพราะว่าคนนี้เห็นตก drop จากการตีก็ถือว่าเป็นตก drop เหมือนกัน เราก็จะได้นับว่าเป็น retire เหมือนกัน มาเราก็จะได้ soul blast ไอ soul charge counter charge 1แล้วก็หงาย dam 1เนาะอ่ะสมมติว่าผมตี rear skill soul charge counter charge 1แล้วก็จั่ว1เป็นการเติมมือไปอีกแบบ เป็นการเปลี่ยนมือเรียกอย่างนี้แล้วกัน เราก็เอาโอเวอร์ลอดตี โอเวอร์ลอดจะตีทั้งหมด 23,000ตัว Neo Flame Tech ของจะเกิดครับผม ก็คือโยนพลังให้ไอตัว Dragonic Overlord the Great อีก 5,000 ก็จะเป็น 28,000 28,000 Vanguard เราก็ได้เลย ถ้าเขาการ์ดสมมติว่าการ์ดได้2ได้อะไรเงี้ยเราก็ได้ไป ไม่มี อ่ะ ไม่มี ไม่มีจริงๆ แล้วก็กดเทคเลยครับ blast 1ทิ้ง2อันนี้คือแบบได้จะ3นะฮะ stand van กับ Neo Flame ขึ้นมา เขาก็จะยิงอยู่เขาน่าจะอยู่ประมาณ4 dam หรือ3 dam ก็แล้วแต่ เราก็ตีรอบ2ไป เราอาจจะกด counter blast 2ของ Neo Flame เพื่อเพิ่มคีเพื่อกดดันเขาให้เขาการ์ดก็ได้ หรือจะไม่กดก็แล้วแต่ อย่างที่ผมบอกตัว deck ที่พวกส่วนใหญ่ deck ที่ลุกได้ด้วยพวกโอเวอร์ลอดหรือพวก deck ที่ stand van ได้ครับ ถ้าได้แรกมันเป็นคีมันจะกดดันมาก แต่ทางนี้มันก็ไม่เป็นไรโอเคแล้วก็ได้เดียวนะครับ มันจะลดได้แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เอา Neo Flame ตี เราก็อาจจะ guard Perfect Guard Neo Flame ตายอะไรอย่างนี้ พอมาถึงอาจจะปล่อยอีก dam นึงเพราะ deck เราบางเนาะมือเรามันจะไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มือเราบางมากสำหรับ deck เนี่ยมันเหมือนจะหนานะ แต่มันก็บาง turn จั่วอย่างเงี้ยพอถึงแบบถ้าเรามีนี่แล้วนี้ผมโชคดีได้นี่มาด้วยได้ตัว Waterfall มา พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว พอเราตีเขาไปเรื่อยๆแล้ว บางทีเจอบาง deck เรากดมือเขาไม่ลงจริง แล้วเขาอาจจะอยู่คาอยู่แค่4 dam แล้วแบบเขาอาจจะมี PG ในมือหรืออะไรเงี้ย Waterfall ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่เอาไว้ปิดเกมได้ค่อนข้างชัวร์ครับผม เราก็จะ ride เป็น Waterfall เลยถ้าเกิดในกรณีนี้ แล้วก็เราก็จะเอา Force เนี่ยยัดที่ Vanguard เหมือนเดิม เพราะ Waterfall มันจะเก่งเมื่อพลังมันเยอะครับ ปุ๊บ แล้วมันจะเก่งมากเลยถ้าเรามีไอ้2ตัวนี้ด้วย อันนี้ผมคือสมมุติในเป็นสถานการณ์ที่เรามีมือมีไอ้ตัวนี้ด้วยนะ มันจะเป็นท่าปิดเกมที่แบบค่อนข้างจะทรงพลังมากนะครับ อุ้ยโทษกล้องสั่น ถ้ามี2ตัวนี้นะครับ ยังไงก็คือมาถึงเราอ่ะใช้ Waterfall Skill ก่อน retire rear guard เกรด2หรือต่ำกว่า เอ๊ะ2หรือสูงกว่า 2หรือสูงกว่า1ใบนะครับ จากนั้นเราลง Wyvern Calamity Calamity Wyvern 2ใบ Soul Blast 2ครับ 1 2 retire ตัวเอง2ใบ ปุ๊บ Vanguard จะบวก 15,000 15,000 ก็คือบวก 30,000 ถูกไหมฮะ บวก 30,000 ตอนนี้ตีเพียวๆยังไม่ได้กด skill ก็คือ 50,000 63,000 Vanguard เลยนะ ตอนนี้ตีเพียวๆยังไม่กด skill นะ พอเรากด skill ว่าเราตีปุ๊บ 63,000 กด 1 กดถอด Soul Blast 3 Vanguard บวก1 cri บวก 10,000 ก็จะเป็น 10,000 20,000 30,000 60,000 73,000 แบบไม่ boost 73,000 แบบไม่ boost ไม่เอาพิทักษ์ไม่เอา PG ไม่เอา protect ขอแบงค์ย่อยนะครับ ก็จะเป็นท่าปิดเกมที่ค่อนข้างจะทรงพลังอีกท่าหนึ่งของ deck นี้นะ จริงๆก็คือ deck นี้มันจะเป็นการตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆจนคู่แข่ง มือหมดไปเอง ไม่เขามือหมด เราก็มือหมด แล้วก็จะมีท่านี้แหละครับ เป็นท่าปิดเกมเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็มาถึงช่วงให้คะแนนนะครับ ผมก็ คะแนนความเล่น ง่ายของ deck นี้ละกัน โอ้ความเล่นง่ายนะครับ เพราะมันค่อนข้างจะเล่นง่ายจริงๆความยากนี่แทบค่อนข้างจะน้อยเลยอ่ะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ ยุ่งยากนะสำหรับ combo deck นี้ คะแนนความเล่นง่ายจะอยู่ที่ 8 เต็ม 10 คะแนนนะครับผม มันไม่ค่อยมีอะไรติดขัด มันก็จะเล่นได้เรื่อยๆนะสำหรับ deck นี้ แล้วก็ถามว่า deck นี้กลัว deck อะไรเป็นพิเศษ กลัวค่อนข้างจะกลัว deck เกมเร็วครับผม deck ที่ มี wave นะฮะ แล้วต้นเกมบุกหนักๆ เพราะว่าเราจะไม่แทบจะไม่มีโอกาสได้ ride เป็นเจ้า2ตัวนี้เลย เราอาจจะตายตั้งแต่ ride เป็นโอเวอร์ลอดแล้วนะครับ เพราะว่า deck มันค่อนข้างจะขาดมือ ขนาดใส่ดอ6มาก็ยังขาดมืออยู่ดีนะฮะ ก็ ตอนต้นเกมก็จะปล่อย dam จะป้องกันก็ต้องคิดกันดีๆนิดนึงนะ แล้วก็ ส่วนเรื่องปัญหาเวลาเจอส่วนใหญ่จะผมปัญหาที่เจอจะเป็นการที่ Neo Flame ไม่ขึ้นนะครับ ก็คืออาจจะตก dam ถ้าเยอะเกินไป แล้วไม่ได้ฮิวกลับมานะครับ มันก็เลยทำให้ดีเกรดชุบไม่ได้เนาะพลังก็เลยจะตกลงไปอีก โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ deck คาเงโร่สาย Dragonic Overlord the Great นะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ช่อง PlayTime ด้วยนะครับ ก็จะได้รับชมคอนเทนต์แบบนี้ ไปตลอดนะ ก็ มีเพจ Facebook ชื่อ PlayTime เช่นกันนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ รับชมคลิปมาจนจบนะครับ ผมก็ขอสวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย